สวัสดีครับทุกคน วันนี้ หลังจากเพื่อนๆหลายคนบอกว่า งานเงียบงานเงียบมาก ไม่ค่อยมีงานกันนะครับวันนี้ผมขับรถยนต์นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาขับโบลท์กันครับ ผมออกบ้านนี่ครับ ผมมาเติมแก๊ส ที่ผมถ่ายเมื่อกี้ก็คือประมาณ500 บาทแก๊ส500เดี๋ยวผมหามุมจอดก่อน เติมแก๊สไป500เข้าแอปเลยครับเนี่ย เข้าแอปมาเลย เต็ม ประมาณ500กว่าบาทมันจะเต็มถังนะเพื่อนๆแก๊สผม40 ลิตร นะครับมันเขาก็จะบอกว่าเคล็ดลับในการขับขี่ออนไลน์ก็เมื่อพร้อมอะไรเงี้ยเราก็อ่านไปใช่ไหม อ่านมาก็เนี่ย นี่เปอร์เซ็นต์การรับงานผม93 96เมื่อวานนั้น <laughs> มีคนยกเลิกผมงานนึงก็เลยลดลง นี่ครับ ออนไลน์เลยครับนี่ครับผมเริ่ม7 โมงแล้วกันครับตอนนี้7 โมง จะมีงานไหมวันนี้ เพื่อหลายคนบอกว่า ไม่มีงานตอนนี้ผมอยู่อุดมสุขนะ ยังไม่มีได้สักบาทนะยังไม่ได้สักรอบนะครับเห็นไหม ผมจะตั้งไว้ ผมจะตั้งไว้ นี่ครับกิโลหนึ่งผมตั้งไว้1 กิโลพอแล้วก็หมวดที่ผมเลือกก็คือ โบอย่างเดียวรถผม Vios 2012 นะ รองานกันเลยครับมันจะมีงานเข้าไหมวันนี้ ใกล้ไหมไกลไหมผมเพราะว่าถ้างานไกลมากผมปัดทิ้งหมดครับถ้าเกินรัศมีครับ เต็มแก๊สเต็มถังขนาดนี้มันต้องได้ตังค์บ้างหรอไหม ไม่มีงานเลยก็เป็นไปไม่ได้เดี๋ยวผมจะวิ่งออกไปถนนใหญ่ ผมไม่เข้าสุขุมวิทหรอกผมจะวิ่งอุดมสุขไปฝั่งนู้นไปฝั่งไอ้ศรีนครินทร์ เลี้ยวขวาไปออกจากปั๊ม ปั๊มแก๊ส งานมาแล้วครับโอ้8 กิโล200บางแก้วโอ้ยใครจะไปรับอะครับไม่ไปรับหรอกไกลเกิน8 กิโล เฮ้ยน่าสนใจนะแต่ไม่เอาดีกว่า กดทิ้งเลยครับ8 กิโลขนาดเนี้ยเฮ้ยมันบอกว่าเราผมไม่ตอบรับผมกดทิ้งแล้วเนี่ย โอ้โห บางแก้ว ต้อง10 กิโล10 กิโล เฮ้ย8 กิโลค่าไปรับก็80 บาท ค่ารถ200วิ่งอีก20 กิโลโอ้ไม่คุ้มอ่ะไม่เอาอ่ะ โอกาสเสี่ยงยกเลิกสูงอ่ะอย่างเงี้ย ถ้างานในไกลแบบเนี้ย ยกเลิกไปเลย ไม่เอา ปฏิเสธไปเลยเราต้องก็ปฏิเสธนะ ไกลเกิน พระเจ้าที่ไหนจะรอ กลับไปเรื่อยสนใจอ่ะ โอ้ งานเด้งมาข้างหลัง จริงๆผมต้องตรงไป โอ้ ไม่เป็นไรเรามีเซเว่นไหม ก็กลับรถนะ โอเคไปรับลูกค้ากันครับ เนี่ย ถนนเส้นนี้มันจะมีเส้นเหลืองทึบเป็นเกาะกลางใช่ไหมมันจะห้ามเลี้ยวขวาหรือห้ามอะไรแหละ แต่เราก็เลี้ยวได้เพราะว่าใครมันจะไปกลับรถนู่นวะแยก ศรีนครินทร์นะ ก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลย เห็นคอนโดเห็นอะไรครับ ถ้าไม่ได้มีเกาะกลางอะนะ โอ้ ลูกค้ายกเลิกใช่ไหมฮะมันเป็นยกเลิกอะไรเนี่ยผมก็จะถึงแล้วเนี่ย ดีไหม ยกเลิก เพราะว่าเรามาเร็วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ งานมาแล้วเพื่อนๆงานมาแล้ว ได้งานแล้วแค่ไม่ถึงกิโลรับงานมาแล้วจากอะไรมาสีโฮเทล ราคา180 บาทก็180 บาทก็17-18 กิโลแหละมันไม่มีอันนั้น เนี่ยครับเวลางานเข้าครับถ้าเราไม่อยากให้เข้าให้งานซ้อนนะครับเนี่ยฮะเห็นไหมเรากดตรงนี้ แล้วก็หยุดคำขอใหม่แล้วมันจะขึ้นแบบนี้ เห็นไหมครับ enable new request อะไรเงี้ยหยุดคำขอใหม่ แล้วก็ไปรับลูกค้ากันเราจะยกเลิกไหมเนี่ยเมื่อกี้ยกเลิกไปรอบหนึ่งโคตรเซ็งเลย ไม่เซ็งได้ไงครับก็เมื่อกี้ผมจะถึงอยู่แล้วยกเลิกโอ้เนี่ยงานเข้านี่งานที่5ผมเนี่ยที่งานเข้า งานที่5เนี่ยตั้งแต่ออนมาเนี่ย30 นาที คือแอปเนี้ยเขาจะเรียกเผื่อรอแหละเพราะว่ามันเรียกรถยากถ้าผมนี่โดนเสียงยกเลิกมากเลยนะเพราะว่าผมมาเร็ว คือมาเร็วก็ไม่ดีเพราะโดนเสียงยกเลิก เพราะว่าลูกค้าเตรียมตัวไม่ทัน ผมก็นี่ไงมาแล้ว ก็ยอก็รอจอดรอ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องแชทนะ เราจะคุยว่าถึงแล้วอะไรเงี้ยก็บอกไป อย่างเงี้ย ถ้าเราหา ถ้าตัวเนี้ย ถ้าตัวเลข ช่องข้อความมันไม่ขึ้นให้เรามากด3ขีดตรงนี้แล้วก็ จะมีคำว่า contact เนี่ยแล้วก็เข้าไปมันก็จะมีคำว่า contact ผ่านอะไรข้อความหรือโทรอะไรเงี้ยแล้วก็เข้าไปพอเข้าไปเสร็จ ถ้าเราพิมพ์มันก็จะโชว์ถ้าเราพิมพ์มันก็จะโชว์บางทีมันก็ไม่ขึ้นไง นี่ผมจะพิมพ์ ถึงแล้วครับนี่ เขาก็จะแปลให้นะอันนี้ไง ง่าย เขาก็ทักมาก่อน ผมจะโอเค ต่างชาติ ถ้าคนไทยไม่ hello หรอก คนไทยก็จะบอกว่ารอสักครู่นะคะ เป็นข้อความ auto ฉันกำลังจะมา wait will come down ฉันกำลังลงมา ก็แปลไม่ได้หรอกแล้วก็ พยายามศึกษาไว้เผื่อได้พูด wait will come down เดี๋ยวฉันรอฉันสักครู่มั้ง กำลังมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราเกิน5 นาทีแล้วถ้าเราอยากยกเลิกหรือว่าติดต่อใครไม่ได้อะไรเงี้ยเรายกเลิกได้นะ ต้องกดลูกค้าไม่มานะ แต่จะมีเสียคะแนนแต่อย่างเงี้ยผมรอ ก็ได้คุยกับลูกค้าแล้วว่าจะลงมาเขาก็ต้องลงมา สวัสดีครับ
Taksin Hospital ဒီတကားမကြသေးဘူးထင်တယ်ဒါ
ตากสิน Hospital
Yeah.
Highway
Yeah. Okay. Can I scan? Can I pay for scan?
โอเค
Thank you.
Thank you. โอเคครับ ส่งผู้โดยสารเรียบร้อยครับเดี๋ยวไป30 บาทหางานต่อครับ มาอีกแล้วงานนะ โหนี่ไม่ไหวฮะ8 กิโลฮะ ปฏิเสธแล้วครับมันจะมีคำเห็นไหมฮะจะมีคำปฏิเสธไม่เสียคะแนนอ่ะปฏิเสธไปเลย อ้าว เนี่ยปฏิเสธไปเลยคะแนนไม่ลดถ้าเราปฏิเสธอย่างเงี้ย เห็นไหมครับมันเกินไปมันจะมีซ้ายบนซ้ายมือมันจะมีแบบว่าปฏิเสธไม่เสียคะแนนอ่ะเราอย่ารับนะแบบเนี้ย8 กิโล53ยังไงเขาก็แคนเซิลเราอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไม่มีงานเข้าตั้งไว้1 กิโลพอ เสี่ยงการโดนบล็อกสูงมากแอปเนี้ยถ้าใช้ไม่เป็น ยิ่งริมแม่น้ำนี่โอ้โหเราอยู่ฝั่ง ทนงานเด้งมาฝั่ง รัตนโกสินทร์นี่ ก็ยังไม่ ข้ามฝั่งก็กิโลนึงก็ไปจนถึง แย่เลยเห็นไหมฮะนี่แม่น้ำเนี่ยรัศมีวงกลมเราต้องดูให้ดี ถ้ามันเด้งมาแบบเนี้ย ปฏิเสธก็เสียยกเลิกก็เสียรับแล้วยกเลิกก็เสีย แต่เราต้องดูคะแนนเราด้วยนะว่าคะแนนอันไหนสูงคะแนนไหนต่ำ ถ้าคะแนน อันไหนสูงอันต่ำก็คือถ้าเราไม่รับเลยคะแนนตัวล่างเราจะลด แต่ถ้าเรารับแล้วยกเลิกคะแนนตัวบนเราจะลด นั่นแหละ เนี่ย ถ้าเรา งานเข้าในรัศมีเราไม่รับไอตัว96นี่มันจะลดลงแต่ถ้าเรารับแล้ว หรือเห็นว่ามันอยู่ในรัศมีนะเราไม่อยากไปเรารับแล้วเราก็ปฏิเสธงานตัว95จะลดลง แต่มันก็จะมี อาจจะเป็น ยกเลิกหนึ่งงานอาจจะลดลง คะแนนเดียวมันไม่ได้แบบลดลงแบบหนึ่งงานก็ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งไม่ใช่มันจะมีหลักเกณฑ์ของเขาอยู่ เนี่ยเมื่อกี้ผม93ผู้โดยสารปฏิเสธรอบหนึ่งขึ้นมา95ผมงงเลยมันคิดอะไรยังไงไม่รู้มันน่าจะชดเชยเมื่อวาน ของผมที่มัน นั้นให้อ่ะที่มันแบบคิดผิดพลาดให้มั้งเมื่อวานผมรับจะไปส่งอยู่แล้วผู้โดยสารยกเลิก ก็เลยทำให้แบบงานผมเสียไงโอเคฮะผมรับงานต่อเดี๋ยวผมไม่บันทึกนะเพราะว่าเดี๋ยวไปสรุปตอนเย็นเลย เรียบร้อยครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆนี่ครับผมเมื่อกี้ผมส่งเสร็จงานสุดท้าย ตอน 5:30 วันนี้ผมพอแล้วไม่วิ่งแล้วเข้าบ้านแล้วเพราะว่าออกมาตั้งแต่ 7 โมง นี่ครับวันนี้ผมขับได้ อันนี้หนึ่งงานงานเมื่อกี้ สองงาน 3 4 5 6 7 8 9เนี่ยงานแรกผมเนี่ยครับเนี่ยการแรกผมวันนี้ผมขับได้9งาน ครับ ได้9งานแต่งานเข้าผมเยอะนะ งานเข้าผมเยอะ ก็เข้าเยอะอยู่แต่ผมปฏิเสธงานไหนที่ไม่คุ้มผมก็ยกเลิกนะครับ เพื่อนอยากรู้ไหมว่าผมได้เท่าไหร่วันเนี้ย ติดไว้ก่อน อยากรู้ไหมว่าเท่าไหร่ นี่ครับ 1,639 บาท กี่ชั่วโมงครับ11 ชั่วโมง 1,600 ผมว่าไม่ ผมขับไม่ได้วันเนี้ยเพราะว่า วันนี้ราคามัน เขาเรียกว่าราคามันกากมากกว่าครับวันนี้ กว่าจะได้เงินแต่ละบาทนี่ต้องใช้เวลาเกือบชั่วโมงครับ100นี่40 นาที เกือบทุกรอบซึ่งมันทำให้เราเสียเวลามาก นี่ฮะเมื่อเช้าตอนที่ผมมาวิ่งอ่ะเปอร์เซ็นต์ผมตรงนี้ ตรง95อยู่93แต่ไอ้96เท่าเดิม <laughs> ขึ้นขึ้นลงลงในวันเนี้ยนี่ครับ ตอนนี้มาดูงานว่า เนี่ยการโดยสารครับวันนี้เนี่ยผมเสร็จไป9งานเห็นไหม นี่ งานผมเข้า38งานแต่ผมรับไป9งานเอง เนี่ยงานลอกรัศมีราคาไม่ได้ผมปัดทิ้งหมดอ่ะนี่ครับ อันนี้ครับเป็นรายได้วันนี้ อยากรู้ไหมว่าเดือนนี้ผมขับได้กี่บาท ขับได้กี่บาทแล้ว เข้ามาตรงรายได้เลยครับเนี่ยเข้ามาตรงนี้ N N N 27,000แล้วนะครับเพื่อนๆ ผมขับได้27,000แล้ว ผมไม่ค่อยมีเวลาขับเพราะว่าผมทำงานผมขับตอนเลิกงาน 27,000เหลืออีกประมาณสัก กี่วัน8 วันสิ้นเดือน 8-9 วันสิ้นเดือนเดี๋ยวผมก็จะแค่ขับไปแค่ไม่กี่วันหรอกเดี๋ยวผมก็กลับต่างจังหวัดแล้ว สำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆคนไหนสนใจขับก็ หาช่องทางการสมัครนะครับใน Google หรืออะไรเงี้ยตามลิงก์ครับ สวัสดีครับ